กีฬาสุดหล่อของเรา
นะขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ชอบชุดมากเลยค่ะ
ครับผมกลัวเขาว่ากลัวเขาจะไม่เห็นครับ
อ่ะฮะ
รองเท้าครับ
อ๋อใช่
กลัวว่าเขาจะไม่เห็นรองเท้าผมก็เลยต้องใส่สีนี้มาครับ
แต่เวลาเราดูกี
เราก็ต้องกระชากไวนิดนึงฮะ
นะคะแต่เป็นความในใจจากกีฬาเราไม่ใช่ดูกางเกงตลอดเลยอะ
ครับ ดูกางเกง
หลุดไม่หลุดรอดไม่รอด
อ๋ออันนี้ไม่ต้องห่วงครับอันนี้ ซี ทู ครับผมจัดก็ให้ฮะกางเกงซับในข้างในเป็นสีดำด้วยเลยฮะ
ติดคอ
เนี่ย
ค่ะหลังจากที่วันนั้นแถลงข่าวไปวันนี้มาฟาดแข้งจริงรู้สึกไงบ้างคะกับคุณเกรซด้วย
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วรู้สึกสนุกดีครับ
เวทีเขาเนาะ
ใช่ครับไอ้ปีนี้เขาใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับก็ผมจริงดีไหมดีครับเพราะว่ารองรับคนได้เยอะครับแต่ไม่ถามคนวิ่งนะฮะ
น่ะ จะหอบนิดนึงไหมคะ
ผมไม่ถามคนผมว่าน่าจะน่าจะน่าจะมีบ้างอยู่แล้วครับน่าจะอาจจะมีการเปลี่ยนตัวหรือว่าอะไรอย่างนี้เพราะมันสามสิบนาทีถึงสี่สิบนาที
ไม่เป็นไรหรอกพี่หลุยฟิตอยู่แล้วดูกล้ามดี
พยายามพยายามพยายามอยู่เพราะช่วงหลังๆนี่ถือว่าโชคดีเพราะว่ากลับมาเล่นฟุตบอลได้ใหม่
ค่ะ
เรื่องหัวเข่าเรื่องข้อเท้าของเราเริ่มได้แล้วก็เลยเออดีเหมือนกันได้ลดได้ลดหุ่นตัวเองด้วยครับ
คอเป็นไง
คอเหมือนเดิมครับปาก
นี่ไอรอนแมนใช่ไหมคะเนี่ย
ไปหมดเลยเหล็กทั้งตัวใช่ครับใครเตะแข้งเจอเหล็กอะ
จ้าดูคู่แข่งแล้วเป็นไงคะพี่คชากับพี่
โอเค
ฮัน
โอเค
ทำไมอ่ะโย
เรา เราเราวัยเดียวกันนะฮะมันวัยวัย
ไปไหนคะ
วัยเลย <laughs> เราเลยเขามาเยอะแล้วแหละครับแต่ว่าถ้าเรามีการฝึกซ้อมเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ใช้เวลาในในยิมให้มากกว่าเดิมเนี่ย
เออ
เราก็มีสิทธิ์ชนะเขาได้นะ
อืมเดี๋ยวจะรอดูนะ
ใช่ได้ครับเดี๋ยวคอยดู
อ่ะแล้วตัวเองจะ on ยัง Sixth Sense อ่ะ
อ่าตอนนี้เราทำเป็นการถ่ายทำอยู่ฮะยังยังไม่ถึงกับ on air นะเพราะว่าตอนนี้เขาแต่ว่าเริ่มเริ่มเริ่มเรียงเพื่อที่จะเข้า on air แล้วอ่าเริ่มแล้วฮะเพราะว่าก็
คิวแล้ว
อีกประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ของ Sixth Sense นะครับ
แต่กลัวมันจะมาแป๊บเดียวแล้วไป on on แป๊บเดียวนอนเวลาค่ะเวลาคอนเดี๋ยวนี้มันเพิ่มมากขึ้นอ่ะ
อ่าใช่แต่ว่าผมว่าผมว่าค่อนข้างที่จะยาวอันนี้อันนี้เป็นซีรีส์ห้าเรื่องห้าเล่มเนี่ยมัน
เพราะฉะนั้น
น่าน่าน่าจะนานนิดหนึ่งครับ
ค่ะพี่หลุยนี่ถูกโฉลกกับใหญ่และยาวมากเลยนะคะ
อาจจะหืม
สนามก็ใหญ่ละครก็ยาว
อ๋อใช่ใช่ครับแม่ประติดประต่อคำได้สวยงามมากเลยนะ
ค่ะมี plan จะไปเที่ยวไหนไหมคะเนี่ย
อ่า หมายถึงว่าในปีนี้เหรอฮะปีนี้ก่อนก่อนเอาก่อนก่อนไปปีมีแน่นอนครับคือขับไปหลวงพระบางครับขับมอเตอร์ไซค์ไปหลวงพระบาง
ค่ะพักผ่อนไงตัวเองมันต้องมีอ่ะ กับแก๊งไหนคะ
ก็ตอนนี้กำลังระดมอยู่ฮะแต่ว่าที่ไปชัวร์คือจอนนี่
อ่า
จอนนี่แล้วก็มีญาติคนหนึ่งแล้วก็อาจจะตอนนี้กำลังเป่าหูอนันดาอยู่ครับแต่อนันดาน่าน่า
ใช่อนันดาตัวเองชวนนางเลย
เขาเขาน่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 าจะไปครับเพราะว่าเป็นบ้านเขาด้วย
เออ
เขาจะได้พาเราเที่ยวพาเราให้ไปทางไปทางที่ถูกหน่อยถ้าไม่งั้นหลงกันตายแน่เลยฮะ
อ่าเป็นทริปปลอบใจอนันดาหรือเปล่านะครับนางโสดอยู่เบา
เอาเหรอ โสดเหรอไม่รู้เรื่องเลย
ๆดีแล้วไม่รู้
ไม่
อ่ะก็ได้คุยกับเพื่อนบ้างไหมคะเจอกันเลย
ไม่มีไม่ไม่ได้มีการโทรศัพท์กันเลยนะช่วงหลังๆนี้ไม่ได้ไม่ได้คุยกันครับเพราะว่าเขาก็เป็นผู้จัดแล้วเพราะแล้วเขาก็ไปเกาหลีเกาเหลอไปไปถ่ายกันที่นู่น
อืม
ก็เลยแบบเป็นเป็นเวลาส่วนตัวของเขาด้วยก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เขากลับมาเดี๋ยวเขาโทรมาเองกัน
ว่ากันค่ะอ่ะฝากแฟนๆติดตามกันหน่อยค่ะลีลาฟาดแข้งวันนี้แล้วก็ผลงานอื่นๆด้วยค่ะ
ครับ ครับผม ครับ อ่าก็อยากจะฝากนะครับว่าวันนี้อ่าเหมือนกับอ่าซีเรียลเนี่ยปีหน้าเขาจะต้องมีอยู่นะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็อยากจะติดตามปีหน้านะครับสำหรับใครที่อยากที่จะเล่นก็ติดตามได้นะครับ
พี่เกตแซว
สำหรับ ครับ
นี่คู่จิ้นตีกันด้วย เดี๋ยวจะรอดูนะคะ
สำหรับปีหน้ามีแน่นอนสำหรับใครที่ว่าอยากจะเล่นก็ลองก็ลองดูรายละเอียดดูนะครับอาจจะสมัครกันเข้ามาได้หรือว่ามาดูกันได้ก็แล้วก็ฝาก Six Sense อาจจะประมาณสองเดือนมั้งครับกว่าจะเริ่ม on air แล้วก็มีของพ่อไก่แจ้ด้วยครับ
อ่า
ของพี่ไก่วรายุทธ
บวงสรวงพรุ่งนี้
อะไรนะฮะ
เอ๊ะบวงสรวงพรุ่งนี้
อันไหน
พ่อไก่
อ่าใช่บวงสรวงวันพรุ่งนี้ใช่ครับแต่ว่าเราถ่ายทำไปแล้วสามอาทิตย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าไหนเกรดไหนสีเขียวคะเนี่ย
ในสีเขียว
คือนี่แต่งเป็นไอ้มด
โอ้ย เนี่ยเขียว
สีเขียวโอ้ค่ะ
อืมไม่เคยแต่งตัวสีไม่เคยใส่เสื้อผ้าสีเขียวขนาดนี้เลย
ค่ะเป็นนักกีฬาทีมไมโลเนาะเท่จริง
เขินมาก เออเขินอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
เขินสี
นะคะก็คุณผู้ชมก็ปรับสีให้มันถูกด้วยนิดนึง
ใช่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 
ค่ะ
ปรับสีด้วยปรับปรับหน้าจอโทรทัศน์
โอ้โห
ฮะ
ค่ะพูดถึงความพร้อมวันนี้ก่อนเป็นไงบ้างคะวรินทร์
ครับผม ปกติก็เตะฟุตบอลอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้พอเริ่มทำงานถ่ายละครสองสองเรื่องแล้วก็แต่ละเรื่องก็เร่งปิดมากอะครับก็เลยทำให้เวลาเตะบอลน้อยลง
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ไม่ค่อยฟิตอะฮะพูดง่ายๆแต่ก็ได้อยู่พอได้อยู่
ค่ะแต่ว่าก็ได้อยู่ ความแน่นใช่ไหมคะ
อ๋ออันนั้นได้ครับ
อ๋อพี่พี่เกต
ไม่ได้เนาะ
พี่เกตไปทำอะไรมาหุ่นแบบอือ
คือไม่ดี อะไรอะ
โอ้ย
ไม่ได้ทำอะไร
หน้ากอดไงเออ
ก็ยิ่งเราทำงานเยอะขึ้นอ่ะเราก็ยิ่งต้องดูแลตัวเอง
อ่า
บางคนทำงานหนักแล้วแล้วแบบว่าอาจจะเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่ผมอะคิดว่าถ้าเรายิ่งเหนื่อยอ่ะแล้วเรายิ่งปล่อยเราไม่ดูแลตัวเองอ่ะมันก็จะยิ่งแบบ
ค่ะ
เพลไปอย่างเงี้ยแล้วเป็นคน
แอร์
เป็นคนกินเยอะด้วยไง
อ๋อ
อยู่กองเป็นคนกินเยอะด้วยไงก็เลยแบบ ต้องต้องต้องมีเวลากินแล้วก็ต้องมีเวลาเอาออกบ้าง
ค่ะกินอะไรคะ
เอาไขมันในร่างกายออกแล้วก็ออกกำลังกายกินอาหารในกองถ่ายครับ
โอ้ยอายอ่ะ
ครับ
I love you ถามถึงละครกันสามีตีตาน้องพรีมเป็นไงบ้างคะ
ตีตาอะไรล่ะสามีเฉยๆเอาใหม่ห้าสี่สามสอง
อ๋อ สามีเฉยๆเป็นไงบ้างคะ
สามีเฉยๆดีครับ
อืม
ก็ เป็นเนื้อเรื่องผมว่าคอละครที่แบบ ชอบความรุนแรง
อ่าตบจูบตบจูบตบจูบ
นิดนึงนะนิดนึง มันมันก็ไม่เชิงตบจูบแต่ว่ามันเป็นละครครอบครัวนี่แหละแต่มันเป็นการมีปัญหาการเกี่ยวกับการแย่งสมบัติอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ผมว่ามันสนุกดีนะสำหรับคนที่ชอบความรุนแรง
นะคะ
มันก็จะมีมุม dark dark หน่อย
อ่า
เป็น เล่นรับบทเป็นคุณลาบที่เป็นพระเอกที่ไม่ได้แสนดีอ่ะ
อ่า
มีมุม dark อ่ะก็เล่นกับจ้าจ๋าด้วยจ้าจ๋าพิมรตาคุยกันอยู่ผมอ่ะเข้าฉากกับจ้าจ๋าเยอะมาก แล้วมีฉากที่แบบทำร้ายจิตใจกันเยอะมากอ่ะคุยกันจ้าจ๋าฉากนี้แกโดนด่าแน่
อ๋อเหรอ อ่า
จ้าจ๋าพูดเกสฉากนี้มันโดนด่าแน่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
กับน้องพีมก็หวานหวานน่ารักแต่ว่าแรกๆเขาก็จะแข็งกับเรามากอะไรเงี้ยเราก็
ค่ะ ค่ะ
มีวิธีที่จะปราบพยศอะไรอย่างเงี้ยอืมก็สนุกดี
กับจ้าจ๋าเลยเลยไหมคะข่าว
ฮะ ไม่มีหรอกแหม
ชง
เออชงสุดฤทธิ์ไม่มี
ตัวเองเล่นเรื่องไหนตัวเองมีข่าวเรื่องนั้นเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวผู้ชาย
อืม
ตอนนี้พี่ว่านธนกฤษนะฮะกำลังมาแรง
เออกิ๊กกันเหรอ
เฮ้ยกิ๊กกันกิ๊กกัน
เหรอ
บ้าพูดเล่นไม่ก็อยู่กองนะสนิทกันกับอเล็กด้วยอเล็กอย่าลืมอย่าลืมประเด็นอเล็ก
อเล็กอเล็กอเล็ก
อเล็กนี่เล่นเป็นน้องชายผมเนี่ยสนิทกันนอกจอแล้วเนี่ยเพิ่งมาเจอกันในจอเรื่องนี้เรื่องแรก
จินจิน
จิ้นเลยเล่นเป็นน้องชายแล้วเป็นน้องชายที่แบบ จิตจิตด้วยอ่ะ
เอาเหรอ
โอ้ยเข้าทางอเล็กเลยอ่ะบทอย่างเงี้ยอเล็กชอบนักแล
สงสารเต้ยจังเลยอ่ะอุ้ยแซวเล่น
เฮ้ยเขาน่ารักครับ
ค่ะเมื่อไหร่มีแฟนนะพี่เกดมีแต่ข่าวเนี่ย
ล่าสุดเป็นข่าวใครอีก
พี่เนย
เนยเหรอ
พี่เนยที่บอกอะไรตีตีกันในกองแล้วแบบ
เนยสวยนะเนยน่ารัก
ตัวเองแบบหล่อมากเขาผู้หญิงตีกันในกองแล้วไม่คุยกับตัวเองอ่ะ
ดูทุเรศไปเลย
เออ
ดูแบบว่า ไม่มีไม่มีผมผมเป็นเพื่อนกันครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ ทำงานอยู่แล้วก็
เออ
หาเวลาเตะฟุตบอลให้ได้ก่อน
เนาะ
เอาเวลาเตะฟุตบอลให้กลับมาเหมือนเดิมก่อน
ค่ะจะจีบใครเป็นจริงเป็นจังตอนไหนคะ
ยังไม่มีอะดิ
โอ้
เอาให้ เวลาที่ล่วง
เลย
มันก็ต้องตามกาลเวลาไปเรื่อยๆแล้วถ้าเจอใครใช่ก็ก็คุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ยังยังไม่มีครับ
มันช้ำ ค่ะก็เดี๋ยวเอาใจช่วยทุกเรื่องเลยนะคะ
อุ้ยขอบคุณมากครับพี่จักรแล
รวมทั้งพี่กู๊ดด้วย
พี่น่ารักเสมอเลยนะ
ใช่
เมื่อวานไปงานการกุศลด้วยกันมา
กับน้องพรีมไง
กับน้องพีมแล้วก็มีกู๊ดด้วยไปร้องเพลงบนเวทีเดียวกันด้วย
โอ้ เมื่อไหร่เล่นละครน้องชายนะคะ
ก็ตอนนี้ก็ พยายามเหมือนน้องน้องชายก็กำลังกำลังได้มีงานบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยครับเกี่ยวกับหนังเกี่ยวกับละครอะไรเงี้ย
เนาะ
ก็พยายามจะให้เขาทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
นะคะเดี๋ยวจะเชียร์พี่เกดต่อไปนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่แจ๊กกะลีนขอบคุณครับ
รักเบย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จากแถลงข่าววันนั้นเนาะวันนี้ได้มาปะ
ไม่อายใช่ไหมเนี่ย
ไม่อ่านไม่อ่าน
โอเค
ตัดต่อได้
ครับ
ได้มาฟาดแข้งกันจริงๆรู้สึกไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยววันนี้เต็มที่แน่นอนเพราะว่ามี กองเชียร์มาเยอะด้วย
โอ้ย ลีดง leader ตัวเองแน่นมาก
ยังยังไม่เห็นแต่เขาบอกว่าเขามีการซ้อมเชียร์ลีดเดอร์การมีดรัมเมเยอร์แล้วก็เอ่อมีของทางฝั่งนู้นด้วยนะฮะก็มากันหลายคนมากวันนี้ผมว่าบรรยากาศตะกี้เดินผ่านเข้ามาคิดว่าสนุกสนานแน่นอนครับผม
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า คือคักเวลาลงเล่น
ใช่
ค่ะแต่ว่า นักกีฬาเรานี่สิคะความพร้อมจะเอาสักกี่ลูกดีคะยิง
ซ้อมแน่นอนครับซ้อมมาตลอดนะฮะเมื่อวานก็เพิ่งไปซ้อมมา
ซ้อมอะไรคะซ้อมเต้น
ซ้อมแบด
<laughs> ชอบใจเลย
ไม่คือเพื่อนเพื่อนบอกว่าคือเพื่อนก็รู้ว่าเดี๋ยวผมจะมาเตะบอลอะไรเงี้ยเขาก็ชวนและคือวันที่เขาไปเตะกันเนี่ยไปซ้อมกันผมกับเป็นวันที่แบบเราไปไม่ทันเพราะว่าเขาเสร็จก็เตะเสร็จกันสองสามทุ่มแต่ว่าผมกว่าจะเสร็จงานอะไรเงี้ยก็ไม่ทันแล้วก็จะได้ทำก็ปั่นจักรยานอย่างเงี้ยตีแบดอย่างเงี้ยทำอะไรเล่นฟิตเนสอย่างอื่นมากกว่าไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับฟุตบอลเลยครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้จะเตะหลุยแป๊ดขนาดไหน
เออ แต่พี่ฮั่นนี่เป็นยอดนักกีฬาเจ้าหนูนักกีฬานะคะ
<laughs> คือ
อะไรนะเทควันโดตัวเองก็ไปเตะปั่นจักรยานต่อยมวยตีแบด
ครับ ครับ
ทุกอย่างยกเว้นเตะบอล
คือเล่นตอนเด็กๆจะเป็นก็คือเด็กซนมันก็จะแบบเล่นกีฬาเล่นนู่นเล่นนั่นเล่นนี่อยู่ทุกอย่างอะไรเงี้ยก็คือเพื่อนๆก็จะเป็นแนวแนวเนี้ยชอบเล่นกีฬาแล้วก็ก็เล่นแล้วมันก็ได้มาตะกร้อก็เล่นได้วอลเลย์บอลก็เล่นได้เหมือนกันใช่
แล้วอะไรดีที่สุดคะ
ถ้าดีที่สุดเป็นบาสเกตบอลครับเพราะว่าเป็นเป็นอันที่รู้สึกว่าชอบชอบจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่ากีฬาอื่นคือ เล่นเล่นเป็นจริงๆเล่นเล่นเป็นเหมือนกันแต่ว่า อาจจะไม่เก่งเท่าบาสเกตบอลอะไรเงี้ยครับ
เราชอบพี่ฮันที่เล่นทุกอย่างจริงถ้านับไปตัวเองเล่นไหน wakeboard อะไรของตัวเองด้วย
อืมครับแต่ว่าอันนั้นไม่รุ่งฮะกีฬาในน้ำไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่
เอาบาสเกตบอลเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมาฟาดแข้งด้วย
ครับผม
ค่ะรู้สึกว่างานช่วงนี้เยอะมาก
ดีดีแล้วครับดีดีแล้ว ยังยังได้อีกนะครับ
ค่ะ
<laughs> ก็ก็
ฮะ
คือก็มีงานเยอะก็ดีนะครับดีดีดีกว่าแบบอยู่ว่างๆ
ค่ะบางคนมองว่าแบบโอ้มันเดอะสตาร์ผ่านมาแล้วปีกว่าๆเนี่ยเรายังฮอตอยู่รู้สึกกันบ้างคะ
ก็คือแต่ละคนเขามีผลงานที่แตกต่างกันออกไปนะก็เหมือนเหมือนถ้าไปถาม อย่างถ้าพี่นะเอ่อพี่สื่อหรือว่าพี่แจ็คมาถามผมอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าเออฮั่นมีออกงานทุกวันเลยอะไรเงี้ยได้พักผ่อนไหมแล้วละครล่ะ
อ่า
อ่าใช่ไหม
ละครล่ะ
ใช่เราก็ต้องตอบว่าก็นี่ไงฮะเราออกงานทางนี้อยู่ทุกวันละครเราก็เลยไม่ได้ทำบางทีเราก็ไม่ได้มีคิวไปทางนู้นหรือว่าอะไรยังไงบางมันก็เป็นเรื่องของเวลาแล้วก็เอ่อความความเหมาะสมด้วยแต่ถ้าไปถามอ่ะตรงกันข้ามไปถามตูมตามอย่างเงี้ย
อ่าเขาก็สายละคร
เออทำไมช่วงนี้ไม่ออกอีเวนต์เลย
เออ
แต่ละครเยอะจังอ่าถูกไหมเพราะว่าเขาก็ต้องเอาเวลาไปให้กับละคร
เออ
แล้วในเวลาที่เขาจะมาอีเวนต์เนี่ยมันก็น้อยมันก็เนี่ยมันก็สวนทางกันอะไรเงี้ยครับผม
เออ ก็คือคนละ part กัน
ใช่ครับผม
งานยุ่งเรารักยุ่งไหมคะ
รักรักรักยังรักไม่มีครับผม
ไม่ยุ่งใช่ไหมคะ
ไม่ยุ่งครับไม่ยุ่ง
คิดว่าจะโสดอีกนานคะเป็นหมีโสด
อืมยังไม่ไม่รู้อ่ะพี่แจ็คมันมันก็ปล่อยไปเรื่อยๆถ้าถ้ามีถ้ามีเดี๋ยวก็รู้เองเพราะว่ามันมันเราก็ไม่ได้แบบฝักใฝ่ตามหาขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะเกี่ยวกับมีไหมคะมีแบบ ห่วงลูกชายไม่อยากให้มีแฟนอยู่
อืมตอนนี้เขาก็เริ่มเริ่มถามแบบแต่เขาก็บอกว่าเออก็อยากให้เราแบบเขาก็มีเปิดโอกาสว่าเออถ้าแบบคุยแล้วสบายใจก็คุยแต่ว่าเขาก็อยากให้เราทำงานก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเขาก็เห็นเราโตแล้วด้วยแหละเพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็ดูแลเขาได้ด้วยแล้วก็ดูแลคนในครอบครัวอีกอะไรเงี้ยครับ
ก็เดี๋ยวให้โตกว่านี้ก่อนเนาะ
ครับผม
โตกว่านี้ก็
แก่แล้ว
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาเชียร์นะทั้งร้องทั้งเตะด้วยเนาะเต็มที่ปะคะ
ครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ